ทำไมเราปฏิบัติธรรมสวนกับกระแส กับสิ่งที่คนในสังคมปฏิบัติ เราจึงรู้สึกอึดอัดและสับสนค่ะ
ถ้าเรายังสับสนก็แสดงว่าเรายังเห็นไม่ชัดศรัทธายังไม่หยั่งมั่นเท่าไหร่ ปัญญายังไม่เกิด แต่มันจะสวนอยู่แล้วเพราะมันมันเป็นเรื่องที่มันสวนกันอยู่แล้ว ธรรมะกับโลกเนี่ยเป็นเป็นเรื่องสวนกันแต่อาศัยกันนะ อาศัยกันอยู่ด้วย เมื่อเราเปรียบเทียบเรากับเขาก็ต้องสวนกันอย่างนั้นแหละ นะแต่ถ้าเราถอนการเปรียบเทียบของตัวเองกับคนอื่นออกไปได้แล้วก็ เราสู้กับตัวเองแล้ว ไม่สวนกับใครแล้ว สวนกับตัวเองแล้วตอนนี้ นะ มันชอบเปรียบเทียบนี่แหละ กิเลส เปรียบเทียบเรากับเขาทำไมไม่เหมือนกันเนี่ยนะ แต่เมื่อเราเห็นตัวเองชัดปุ๊บเราจะไม่เปรียบเทียบกับใครแล้ว เราจะเรียนรู้ในการเดินทางของเราแล้วนะ นี่คือหลักสำคัญ